สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อมิตซูตัวกลมอีกแล้วนะคะ วันนี้อ้อพามาเที่ยวที่จังหวัดระยองค่ะอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะนำไททันช่วงสั้นหล่อๆคันนี้ มาส่งตรงลูกค้าถึงหน้าบ้านเช่นเคยค่ะนี่ค่ะบ้านลูกค้า ส่งตรงส่งจริงนะคะ อยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็สามารถซื้อออนไลน์กับอ้อได้เลยนะคะ ขั้นตอนง่ายนิดเดียวโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะอ้อส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้านเลย หลังจากเซ็นเสร็จแล้ว ก็จะแต่งรถหล่อๆแบบนี้ไปส่งตรงถึงหน้าบ้านนะคะ มาดูกันค่ะวันนี้แต่งหล่ออะไรกันไปบ้างวันนี้เป็นรถไททันช่วงสั้นนะคะ ค่าตัวของน้องเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่ะ รถช่วงสั้นของเราจะมีเป็นสีขาวสีเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แตกต่างจากช่วงยาวยังไงขออนุญาตอธิบายนิดนึงละกัน ช่วงยาวนะคะ จะเป็นตัวที่ตัวรถยาวกว่าแหละหนึ่งอย่างที่สองคือกระจังหน้าตัวช่วงยาวเนี่ยจะเป็นสีดำกระจังหน้าช่วงสั้นเนี่ยจะสีสีก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีขาวหัวตัวขอด้านหลังช่วงสั้นจะไม่มีค่ะ ช่วงยาวก็จะมีตัวขอข้างหลังด้วย ไฟท้ายค่ะที่แตกต่าง ไฟท้ายถ้าเกิดเป็นช่วงยาวจะเป็นไฟท้ายอีกแบบหนึ่งนะคะ ช่วงสั้นจะเป็น limited เลยคือขับมาต้องรู้เลยว่าเป็นรถช่วงสั้นไฟท้ายเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวช่วงสั้นจะไม่มีระบบ diff lock เฟืองท้ายนะคะ แต่ว่าตัวช่วงยาวมีแล้วแต่ว่าการใช้งานสไตล์ไหนดีกว่า ตัวนี้จะเป็น rare item ที่หลาย ๆ ท่านตามหา เพราะว่าเป็นรถที่เป็นรถนำเขาเรียกว่าเป็นรถส่งออกเนอะที่เป็นต้นแบบของ Pajero Sport เพราะฉะนั้นจะเป็นตัว limited ที่มีน้อย แล้วก็ต้องต้องต้องได้คิวจริง ๆ อ่ะ <laughs> ถึงจะสามารถซื้อได้ค่ะ มาดูกันค่ะวันนี้อ้อแต่งอะไรไปบ้าง เริ่มต้นที่ด้านหน้ากันเลยค่ะหล่อๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ใส่โลโก้ไททันสปอร์ตสีแดงค่ะ เพิ่มความหล่อดูมีมิติให้กับตัวรถ เดิมเราเห็นแต่สีดำเบื่อและเปลี่ยนเป็นสีแดงดูบ้างค่ะ ตัวนี้อ่าด้านล่างนี่พิเศษอีกแล้ว เป็นคันแรกที่อ้อแต่งนะคะ ก็เลยแบบรู้สึกว้าว ชอบ ตัวนี้ก็จะเหมือนตัวสี่ประตูตัวใหม่นะคะ ที่เป็นตัวใหม่ที่ออกใหม่ เป็นเอาเรียกคางข้างล่างแล้วกันนะคะ เป็นสีแดงตัวนี้ก็เอามาใส่ให้กับตัวรถเพื่อจะเข้ากับตัวนี้ค่ะ อันนี้ลูกค้าอยากได้แต่ว่าใส่แล้วดูหล่อลงตัวมากๆเลย ด้านข้างมีอะไรกันบ้างค่ะ ตัวนี้ใส่ไฟตัดหมอกมาค่ะ เดิมไม่มีไฟตัดหมอกนะมาดูที่ด้านข้างค่ะ ตัวนี้ใส่คิ้วล้อมาด้วยค่ะสำหรับบางท่านที่ชอบนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็ก็ก็ช่วงสั้นไม่ใส่ก็สวย ข้อดีของการใส่คืออะไรทำให้ล้อตัวเนี้ยก็คือไม่ล้นเนาะก็คือไม่ไม่ทำให้ผิดกฎหมาย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ก็จะดูหล่อแบบแบบดูเขาเรียกอะไรหล่อแบบ clean clean อีกแบบหนึ่งก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ ว่าชอบสไตล์ไหนแนวไหนนะคะ มาที่ล้อกันค่ะ ตัวนี้เป็นแม็กซูทแม็กลายนี้เอาขอเรียกเป็นลายฟันเฟืองแล้วกันเราไม่รู้หรอกว่าเรียกว่าอะไรว่าลายฟันเฟือง <laughs> สวยๆค่ะแม็กซูทดูแข็งแรงแบบนี้นะคะ แล้วก็มากับยางเรนโซ่ค่ะ ตัวนี้เป็นซีรีส์ยาง สองหกห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะคะ เป็นเรนโซ่ตัวใหม่ล่าสุดเป็นรุ่น อาร์ ที เอ็กซ์ ค่ะ ตัวนี้ก็จะได้ดอกยางที่สวยดุอีกแบบหนึ่งนะคะพอใส่กับแม็กลายนี้แล้วดูลงตัวมากๆเลย ตัวยางเขาเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาจะเป็นรูปตัว L แบบนี้นะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ของตัวเลนโซ่ก็จะดูสวยดูดุเป็นอีกแบบหนึ่งเลย อ่า ตัวนี้ค่ะ พิเศษยังไง ตัวนี้ใส่ชุดยกมาด้วย คันนี้ใส่ความสูงเพิ่ม เพิ่มสองนิ้ว แล้วก็ใส่ชุดโช้คอ่า monotube ด้านหน้าและด้านหลังค่ะ พร้อมกับปีกนกปรับองศา เพื่ออ่าใส่ให้ทำสมรรถนะของรถดีขึ้น แล้วก็ตัวเนี้ยพิเศษก็คือรถช่วงสั้นเนี่ยยกสองนิ้วเขาจะต้องมีความเข้าใจรถนิดนึง เพราะว่าข้างหลังเนี่ยการเขาเรียกว่าตัวแหนบอะค่ะ เขาเรียกว่าอยู่แหนบจะอยู่ใต้เพลาเนาะตัวนี้ก็เลยอ่าจะต้องใช้ความอ่าเขาเรียกอะไรที่ที่สามารถคือรู้ใจรถนิดนึงค่ะที่ที่จะ ใช้วิธีการยกตัวนี้เอาใช้ยกด้านหลังเนี่ยจะมีสองวิธีคือใช้ตรงเตงยกหรือใช้แหนบยกตัวนี้คือด้วยความลูกค้ามาสีดำแดงและอยากให้ดูลงตัวใส่ชุดแหนบในการยกค่ะ ตัวนี้แล้วถ้าเกิดใส่ตรงเตงอัจฉริยะด้านหลังก็สามารถยกได้อีกวิธีหนึ่งเหมือนกันค่ะแล้วแต่ว่าลูกค้าเลือกเป็นแบบไหนการขับต่างกันไหมแทบไม่ต่างแต่เน้นเรื่องความสวยงามดีกว่าค่ะ ตัวนี้สติกเกอร์ Ralliart ค่ะมาสีดำแดง ตัดกันทั้งรถเลยดูสวยงามมากๆเลยลายนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งที่ลูกค้านิยมในรุ่นช่วงสั้นนะคะ เบ้ามือจับค่ะเออลืมลืมโชว์กระจกเดี๋ยวโชว์ก่อน ตัวนี้ลูกค้าอัปเกรดรีโมทเพิ่มค่ะเซตให้เข้ากับตัวกระจก ปรับและก็พับไฟฟ้านี่สวยไหม ตัวนี้เป็นอุปกรณ์แท้จากโรงงานนะคะใส่คือที่อ้อรีวิวส่วนใหญ่ลูกค้าจะเห็นเป็น push start ตัวนี้ใส่เป็นกุญแจรีโมทเซตเข้ากับกระจกมองข้างปรับและก็พับไฟฟ้าทั้งสองอย่างนี้เบิกศูนย์ของแท้เบิกศูนย์นะคะ เวลาล็อกหรือปลดล็อกรถก็จะมีความไฮโซเพิ่มขึ้นมาก็จะได้ตัวปรับและก็พับไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตั้งเซตมาเป็นถ้าเกิดว่าใส่ตัวนี้มาให้เนี่ยอ้อจะใส่เป็นระบบ auto lock ด้วยเดิมตัวช่วงสั้นจะไม่ได้มีตัว auto lock นะคะคือยังไงความเร็วเกินสิบห้ารถล็อกให้อัตโนมัติตัวนี้อ้อเซตมาให้กับตัวชุดนี้เลยให้เข้ากับตัวรถนะคะเพราะมีอุปกรณ์อะไรที่เซตเพิ่มขึ้นไปเราก็จะตั้งระบบที่สามารถใช้งานเพิ่มเติมให้กับตัวรถได้เวลาเข้าเกียร์ถอยก็มีสัญญาณด้วยเตือนเวลาถอยค่ะเดิมเนี่ยตัวรถก็จะไม่มีคือใส่เพิ่มเข้าไป อะไรที่ใส่ได้ก็ก็ใส่มาให้แล้วกันเอาแบบนี้ดีกว่า กระบะ liner ค่ะ ของแท้จากมิตซูแต่ว่าช่วงสั้นของเราเนี่ยจะไม่ได้มีเป็นกระบะ liner ที่เป็นของแท้ตรงรุ่นนะคะตัวนี้อ้อใช้วิธีการดัดแปลงใส่ให้แต่เป็นของแท้นะคะ ทำไมเหนื่อย <laughs> ด้านหลังค่ะตัวนี้สติกเกอร์ Ralliart ใส่มากับตัวรถ สวยลงตัวหล่อทุกมิติต้องเรียกแบบนี้ ค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาต จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถไม่ว่าจะเป็นไททันช่วงสั้นช่วงยาวสี่ประตูหรือว่ารุ่นใดๆก็แล้วแต่นะคะสนใจไงก็โทรหาได้ที่เบอร์ศูนย์แปดหกค่ะ สี่หนึ่งแปดหกสี่ห้าห้านะคะวันนี้ลาไปกับรถไททันหล่อๆแบบนี้นะคะแล้วก็ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้อมิตซูตัวกลมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ